โอ้ยไผเรียกบ่มีเงิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือน เพิ่นมาแอบคุยกับไผก็บ่ฮู้พี่น้อง มา มันมานอนแอบคุยคนเดียว
ไปกินเกี๊ยวอยู่บ่
ไปไปสิไปอยู่
สิเลี้ยงบ่
ห่วยตัวผาไปไสเฮ้ย ตัวผาไปไส แต่บ้าน
ไปนะแม่เออแล้วสิเลี้ยง
เธอพาไปแต่บ้าน ไป เฮาสิเรียกดอกนะ ไป
ไม่กินอยู่ไสก๋วยเตี๋ยว
จังว่าถามออนเฮาเธอสิไปหาอันใด
สบายดีป่ะลูก
เธอสิไปหาอันใหม่หรือจั่งใด ไป
ถ้วยเท่าใด
ยังไม่รู้ ถามคืนตัวสิเรียกเฮาบ่ ตัวคืออยากรู้ <laughs> ไปไป
เอาเวลาก่อน ขอโทษนะคะว่า
อยากไปบ้านโพนเด้เนาะ
ถามว่ามา
หากบ่มีงบ
ถามว่าอยู่ได้วันนี้ โอ้ยหมดเหนื่อยแล้ว
คุยกับผู้บ่าวพี่น้อง นางคุยกับ ผู้หรือเปล่า
คนเดียว พันพันบาท
อิหยังเฮ้ยเดี๋ยวนี้เจ้าคุยกับไผ
แม่น แม่น
แอบคุยกับผู้บ่าวพี่น้อง น้องเยี่ยมคุยกับผู้บ่าว
โอ้ยจะสิมีก็ดิ
จัดไปจัดไป
อ้าว แต่ละคนก็บ่คุยนำดิจ้ะ บ่
ข้อยแม่นสเปกเจ้าอยู่บ่สิถามไป
บ่ค่อยได้มาสิแปลกอยู่จ้ะ
แน่
อ้าว ถ้าบ่แม่นสเปกก็แล้วไปหั้นนะ
แน่ หัวสะดอกพี่น้อง
แล้วแต่ อืม แล้วแต่สิตอบหั้นนะ แม่น แม่น
แน่
โอ้ย ตอบยากตอบช้า
เจ้าคิดแนวใดก็ตอบมา
เจ้าคิดจั่งใดก็ตอบมา เจ้าคิดว่าบ่ถูกสเปกเออบ่มักแนวนี้ก็ตอบมา เออ ถูกหรือว่าบ่ถูกก็ว่ามา อืม เออ แล้วแต่เจ้าสิตอบหั้นนะ เจ้าบ่พร้อมตอบมื้อนี้ก็มื้อใดก็ได้
แน่ให้โอกาสพี่น้องให้โอกาสผู้
อือ
จัดไป
เขินจะเว้าหั้นแหละ
แน่คือว่าว่าพี่น้อง
ฮะ แม่น
แน่
อะ จะเว้านั่นบ่ให้ชวนให้ได้
นางเขินผู้พี่น้อง
บ่แดงบ่แดง ได้
หมดขึ้นเลยนะหมดขึ้นหัวเลย
มีความ น่ารักพอหรือว่านิสัยดีพอ พิจารณาเป็นพิเศษ
แน่
แล้วแต่ แล้วแต่สิว่า
อย่ากลัวอย่ากลัว
แม่น
อย่าให้ความหวังกันหลายว่าสิ
อย่าให้ความหวังกันหลาย อย่าให้ความหวังกันหลาย
แน่
ได้
แน่นางเขินพี่น้อง เก็บทรงหน่อยหนูเราเป็นผู้หญิงนะ เก็บทรงนิดนึง
ฮะ แม่น อายุบ่หลายเท่าเจ้าดอก
แน่
โอ้ยอายุยี่สิบสี่ปีแก่โอ้ยห้าสิบหกสิบพู้นมั้งเขาจึงฮ้องว่าเฒ่า
อ้าวอายุยี่สิบสี่ปีพี่น้อง อายุหลายน่ะดีแล้วสิ เป็นผู้นำที่ดี
อายุหลายดีแล้ว เป็นผู้นำผู้ดี เอ่อที่ดีแหม
แน่
นำหน้า
เดี๋ยวข้อยสิขี่หลังว่าสิ จัดไป หัวซะดอกพี่น้อง
ในไสไผกระซิบนำนั่น เสียงเขาเจ้าเว้ากันเน้อ
เอาหาว่าเราเป็นพรายกระซิบพี่น้อง
เสียงเว้าหิหิอยู่หยังเขาเจ้าเล่นเกม
ผู้ ผู้ว่าน้องเยี่ยมว่าเราเป็นพรายกระซิบ
แม่
ตายโลดบัดนี้พี่น้อง น้องเยี่ยมบอกว่าเขาเล่นเกมว่าซั่น แน่
ได้ ได้ สิไปอยู่บ่
ไปก็ไป ให้เจ้าคุยไปซะก่อนน้องออนก็เมื่อยแล้วเมื่อยท่าว่าซั่น
โอ้
นี่
ย
รอรอให้รอกี่ปีว่าสิ
ได้ จักปีว่ามา จักปีว่ามา
ผู้บ่าวให้รอพี่น้อง แน่
ฮะ
น้องมอสเงียบๆค่ะ เอ้าไปเอาทรงผมใหม่มาแต่ไส
สวัสดีปะลุงฮะ
เฮาเขาหัวติ คือโกน
ก็ดีเด้อน้องมาหับเลย
แน่
ไผ
น้องมอสจะมาอิหยัง
บ่ได้มาหาบ
โดย
บ่ได้มาหาบโอ้ย
มาหยังซะ
ฝากให้มันโลด
คุยต่อคุยต่อ
ฮะ
มาเอาเมื่อยซื่อๆบ่ได้มาหาบ
นั่นมาเอาเมื่อซื่อๆเขาเจ้าว่า
พาแม่ไปซักยาวัคซีน
ไม่ใช่เอฟนะ
สิพาแม่ไปซักวัคเอ่อสิพาแม่ไปซักวัคซีน
ที่รักเขา แม่
โอ้ยยังว่าว่ากับไผน่ะผู้บ่าวบ่
ฮะ ไปฉีดยาวัคซีนหั้นเด้
กันโควิด
ข้อยยังบ่ได้ฉีดอายุบ่ฮอดสิบแปดปีเขาเจ้าบ่ให้ฉีด แม่
ทำไม
เอ้า
คนก็มาเปรียบเทียบกันโอ้
เยี่ยม จะเปรียบเทียบกับสมาร์ทติว่าสิ
จะเปรียบเทียบคอยสมาสิ วะ จะเปรียบเทียบคอยสมาสิ
เขียนว่าจั่งใด
โอ้
กิน
โอ้
ข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้ซุ่มปะลุง
ว่าวนี่ก็ว่าวมาดิ
พุ่นนะปะลุงให้ทองเยี่ยมบ่ได้ เหมือนหัวตา โอ้ เอื้อยน้องมอสนี่เสน่ห์แรงจริงปะลุงเอ้ย
อันนี้ก่อนเด้อไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนพาแม่ไปซักยาก่อน
น้องมอสว่า น้องมอส
โดย อ้าวโดยก็ว่าโดยไง คือกับความข่อยเว้ากันคือกับว่าข่อยเว้าของหันแหละ โดยขน่อยนั่นแหละ
จ้า
โดยขน่อยก็ไม่ก็ว่าข้ามมนโยนนั่นแหละ
โดยก็คือจ้า กินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้จุ่มแซวหลายคนแซ่บๆจัดไปเนาะ
โอ้ยเขียนนี้แล้วคุณเนาะเว้าลายลาย
ฝากติดตามก่อนเด้อ
แค่นี้แล้ว เออ คุ้มเพื่ออีกอย่างอีกแล้ว
คุยกับผู้ชายเขินหน่อยเขินใหญ่พี่น้องน้องเฮานี่เอ้ยลาแล้วพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่
เราจะเงียบความ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อกับสบายด
เฮ้ย
ี